ทำไมคนหน้าไว้หลังหลอกถึงต้องรับมือด้วยจิตวิทยาที่เหนือชั้น ในโลกนี้มีสิ่งหนึ่งที่เจ็บลึกกว่าการถูกทำร้ายซึ่งซึ่งหน้านั่นคือการถูกทรยศจากคนที่เคยยิ้มให้ หลายคนเคยเจอประสบการณ์เหล่านี้ คนที่ตอนต่อหน้าเหมือนพี่เหมือนเพื่อน แต่ลับหลังคอยใส่ร้ายปั่นกระแสทำลายภาพลักษณ์หรือแย่งโอกาสไปจากเราแบบหน้าตาเฉย สิ่งที่น่ากลัวคือคนหน้าไหว้หลังหลอกไม่ได้ใช้กำลังแต่เขาใช้เกมจิตวิทยาที่แยบยล เขาเอาชนะเราด้วยคำพูดลับหลังที่เราไม่สามารถโต้เถียงได้ เขาเผาเราด้วยคำหลอกลวงที่แฝงมาด้วยรอยยิ้มที่ดูจริงใจ เขาบิดเบือนความจริงจนเราเหมือนคนผิดทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรเลย และนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้คนแบบนี้อันตรายยิ่งกว่าศัตรูที่เปิดหน้า เพราะเขาไม่เปิดศึกแต่เขาสร้างกับดักให้เราพังจากข้างใน แล้วเราจะทำอย่างไร 1. โกรธแล้วสวนกลับ 2. เผชิญหน้าแล้วประจาน 3. หายตัวหนี 4. หรือปล่อยเขาเหยียบเราไปเฉยๆ ไม่ใช่เลย สิ่งที่เราต้องใช้คือจิตวิทยาที่เหนือชั้นกว่าพวกเขา การเอาคืนที่แท้จริงไม่ใช่การด่าตอบ ไม่ใช่การประจาน ไม่ใช่การทำให้เขาเจ็บแบบเขาทำกับเรา แต่คือการเอาชนะโดยไม่ลดคุณค่าตัวเอง คือการตอบโต้แบบมีชั้นเชิงโดยที่เขาไม่ทันได้รู้ตัว และนี่คือจุดเริ่มต้นของคลิปนี้ที่ผมจะพาคุณเจาะลึกจิตวิทยาการเอาคืนในแบบที่สง่างามเฉียบคม และเปลี่ยนคุณจากเหยื่อเป็นผู้ควบคุมเกม ข้อ 1 เข้าใจจิตใจของคนลอบกัดพวกเขาคิดอะไรอยู่ ก่อนที่เราจะเอาคืนหรือโต้ตอบใครได้อย่างเหนือชั้น เราต้องเข้าใจให้ลึกก่อนว่า คนหน้าไหว้หลังหลอกคิดยังไงเขาใช้กลยุทธ์อะไรและเขาต้องการอะไรจากเรา ความเข้าใจคืออาวุธที่คมกว่าความโกรธ คนลอบกัดไม่ได้กล้าเปิดหน้าเพราะเขารู้ว่าเขาไม่เหนือกว่า พฤติกรรมที่เขายิ้มให้เราพูดดีต่อหน้าแต่ใส่ร้ายลับหลังแท้จริง แล้วเกิดจากความกลัวและด้อยค่าในตัวเอง เขารู้ว่าหากเผชิญหน้าแบบแฟร์ๆเขาอาจแพ้ เพราะเขาไม่มีศักยภาพ ไม่มีอิทธิพล หรือไม่มีความมั่นใจที่จะสู้แบบเปิดเผย ดังนั้นสิ่งที่เขาทำคือตีข้างหลังเพื่อเอาชนะโดยไม่ต้องเสี่ยง พวกเขาเลือกใช้วิธีที่ดูสะอาดแต่สกปรก เพราะมันทำให้เขาไม่ต้องเผชิญหน้ากับผลของการกระทำ พวกเขาใช้คำพูดเป็นอาวุธใช้ความไว้ใจของเราเป็นเครื่องมือ และใช้หน้ากากแห่งมิตรภาพเป็นเกราะกำบัง ความสำเร็จหรือคุณค่าของเราคือสิ่งที่เขารับไม่ได้ คนเหล่านี้จะไม่กล้าทำแบบนี้กับคนที่เขาไม่สนใจแต่เขาจะพุ่งเป้าไปยังคนที่มีบางอย่างที่เขาไม่มี อาจเป็นชื่อเสียงฐานะความรักความมั่นใจหรือแม้กระทั่งจิตใจที่มั่นคง เขาไม่ได้เกลียดเราเพราะเราแย่เขาเกลียดเพราะเราเด่นเกินไป เขาใส่ร้ายเพราะอยากลดคุณค่าของเราให้เหลือเท่าเขา เขาสร้างเรื่องเพราะไม่อยากให้คนอื่นชื่นชมเรามากกว่าเขา นี่คือจิตวิทยาของคนขี้อิจฉาที่ปลอมตัวเป็นเพื่อนหรือพี่น้อง คนเหล่านี้คือผู้เล่นเกมเงียบที่ยิ้มแล้วแทง คุณอาจเคยได้ยินคำว่าศัตรูแบบเปิดเผยยังดีกว่าเพื่อนปลอม คนหน้าไหว้หลังหลอกไม่ใช่ผู้เล่นในเกมแบบปะทะแต่เขาคือผู้ปั่นหลังฉากที่สร้างเรื่องหลอกให้เราพังด้วยตัวเอง เขาอาจบิดเบือนความจริงแอบส่งข้อความสร้างข่าวลือเขาไม่อยากเห็นคุณมีพื้นที่ปลอดภัย เพราะเขาไม่มีพื้นที่นั้นในใจของเขาเอง และสิ่งที่เขากลัวที่สุดคือคุณยังยืนอยู่ได้โดยไม่โต้กลับเลย เมื่อคุณยังอยู่ในที่ของคุณยังยิ้มได้ยังเดินหน้าได้โดยไม่แก้แค้น มันทำให้เขาพังจากข้างใน เพราะคนเหล่านี้ต้องการเพียงอย่างเดียวจากคุณคือ ปฏิกิริยา เขาอยากให้คุณโกรธดราม่าด่าว่าหรือแฉกลับเพราะนั่นจะยืนยันว่าเขามีผลกับคุณ แต่เมื่อคุณไม่เล่นเกมและยังเติบโตต่อไปเรื่อยๆ มันคือการเอาคืนแบบที่เขาเจ็บที่สุด ข้อ 2 พฤติกรรมบ่งบอกเจตนาวิธีจับพิรุธคนไม่จริงใจ ในโลกที่เต็มไปด้วยคนหลายประเภท การมองเห็นหน้ากากของคนบางคนได้เร็วคือการปกป้องใจเราได้ไว เพราะคนที่หน้าไหว้หลังหลอกนั้น ไม่ได้เริ่มจากการใส่ร้ายทันที แต่เขาจะเริ่มจากการทำดีที่แฝงเล่ห์เหลี่ยมและหากเรามองไม่ออกตั้งแต่ต้นก็จะถูกเขาปล่อยพิษทีละน้อยโดยไม่รู้ตัว ดังนั้นคลิปนี้จะพาคุณจับพิรุธจากพฤติกรรมเล็กๆที่บ่งบอกเจตนาไม่จริงใจของคนที่ไว้ใจไม่ได้ 1. ชมเกินจริงต่อหน้าแต่เย็นชาลับหลัง คนบางคนเวลาคุยกับคุณมักชมเกินจริง ชมเก่งชมเร็วชมทุกอย่างจนผิดธรรมชาติ แต่พอคุณไม่อยู่กลับไม่พูดถึงหรือมีอาการเย็นชาทันที คนจริงใจจะไม่ชมเกินจำเป็นแต่คนหวังผลจะรีบทำให้คุณไว้ใจเพื่อเอาความใกล้ชิดมาใช้ประโยชน์ในอนาคต 2. พูดลอยๆเหน็บแนมบ่อยๆแล้วหัวเราะกลบเกลื่อน คำพูดที่ดูเหมือนล้อเล่น แต่จริงๆคือการกัด เช่น เธอเก่งนะแต่ก็โชคดีมากกว่านะ หรืออิจฉาจังเลยที่มีคนช่วยตลอดแล้ว หัวเราะใส่นี่ไม่ใช่มุกตลกแต่มันคือการวางหมาก ให้คนฟังรู้สึกด้อย และถ้าเราโกรธเขาจะใช้คำว่าล้อเล่นหน้ามาบิดว่าเราคิดมาก 3. ชอบแทรกเวลาเราได้รับคำชม เคยไหม เวลาคนชมคุณคนบางคนจะพูดแทรกเช่น จริงหรือแต่เมื่อวันก่อนก็เห็นพลาดนะ หรือก็เก่งแหละแต่ฉันว่าเพื่อนอีกคนก็เก่งพอๆกันนะ คนเหล่านี้ไม่อยากให้คุณโดดเด่น เพราะเขารู้สึกว่ายิ่งคุณสว่างเขายิ่งจาง และยิ่งคุณถูกชมเขายิ่งรู้สึกด้อยในเงา 4. ชอบรู้ทุกเรื่องแต่ไม่เคยช่วยจริงจัง พวกเขาจะเข้ามาถามรู้ทุกปัญหาของคุณ แต่เมื่อถึงเวลาต้องการกำลังใจ หรือช่วยเหลือกลับหายตัวหรือบางทีก็เอาสิ่งที่รู้ไปบอกคนอื่น ในแบบที่บิดเบือน เพราะเขาไม่ได้อยากช่วยเขาแค่อยากรู้เพื่อเก็บข้อมูลไปใช้เล่นงานในภายหลัง 5. คบคุณแบบมีเงื่อนไข เขาจะเข้ามาสนิทตอนคุณมีชื่อเสียง แต่จะหายไปเมื่อคุณล้มหรือทำผิดพลาด คนหน้าไหว้หลังหลอกจะมีสัมพันธ์แบบผลประโยชน์ พอไม่ได้ประโยชน์ เขาจะตีตัวออกห่างหรือหันมาทิ่มซ้ำ 6 ชอบเปรียบเทียบเสมอ เขาจะไม่ปล่อยให้คุณรู้สึกภูมิใจในตัวเอง เขาจะพูดถึงคนที่เหนือกว่าบ่อยครั้งที่คุณกำลังภูมิใจในความสำเร็จของตัวเอง นั่นเพราะเขาอยากให้คุณรู้สึกว่ายังไม่พอเพื่อจะได้อยู่เหนือคุณในเชิงจิตใจ และนี่คือกฎทอง ใครที่ไม่ยินดีกับคุณตอนคุณมีความสุขเขาไม่ใช่คนที่ควรอยู่ในชีวิตคุณ เมื่อคุณเริ่มมองออกว่าใครจริงใจใครปลอม คุณก็เริ่มเอาคืนได้ตั้งแต่จุดแรก ไม่ใช่ด้วยการโต้กลับแต่ด้วยการไม่ให้เขาเข้าถึงคุณได้อีก ข้อ 3 ศิลปะแห่งความเงียบการตอบโต้ที่เสียงดังที่สุดในใจเขา คนที่หน้าไว้หลังหลอกมักไม่กลัวการเถียงกลับ พวกเขาไม่กลัวเสียงดังไม่กลัวคำด่าไม่กลัวการเปิดโปงสิ่งที่พวกเขากลัวที่สุดคือ การถูกเมิน การที่เขาพยายามหาเรื่องคุณแต่คุณกลับไม่ให้ค่ามันแม้แต่นิดเดียว เพราะสำหรับคนประเภทนี้ความสนใจของคุณ คือพลังงานชีวิตและการไม่ใส่ใจ คือการตัดพลังงานแบบเฉียบขาด 1 เงียบให้เขารู้ว่าคุณไม่ใช่เหยื่ออีกต่อไป เมื่อคุณเงียบเขาจะคิดว่าคุณยอม แต่เมื่อคุณเงียบอย่างเหนือชั้น เขาจะเริ่มรู้สึกว่าคุณไม่ได้กลัว คุณแค่ไม่ให้ราคากับพฤติกรรมต่ำๆของเขา การไม่เถียงไม่โวยไม่ปะทะคืออำนาจ เพราะคุณไม่ได้ถูกควบคุมด้วยอารมณ์อีกต่อไป 2. เงียบเพื่อถอยออกจากสนามของคนเล่นสกปรก คนที่ชอบเล่นลับหลังมักกลัวการถูกจับโป๊ะ แต่เมื่อคุณเงียบและไม่แสดงตัวว่ารู้ทัน เขาจะเริ่มระแวง เงียบแบบรู้ทุกอย่างแต่ไม่พูดอะไร จะทำให้เขาระแวงทุกคำพูดของตัวเอง และพังจากความกลัวที่ตัวเองสร้างขึ้นมาเอง 3. เงียบเพื่อเดินให้สูงกว่า การโต้กลับในเกมของคนเลว มีแต่จะทำให้เราสกปรกไปด้วยแต่เมื่อคุณเงียบแล้ว เดินออกมาสู่สนามที่ใหญ่กว่าสร้างผลงานที่ชัดเจนกว่า ใช้เวลาไปกับคนที่จริงใจกว่า เขาจะรู้ทันทีว่าเขาไม่มีค่าอะไรพอจะฉุดคุณได้อีกแล้ว 4. เงียบแบบรอดูจุดจบของเขาด้วยความมั่นคง คนไม่จริงใจมักไม่ยั่งยืน พวกเขาใช้การโกหกการหลอกลวง การใส่ร้าย ซึ่งวันหนึ่งมันจะย้อนกลับไปหาตัวเขาเอง เมื่อคุณเงียบแต่มั่นคง เมื่อคุณไม่ตอบโต้อย่างดุเดือดแต่พัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดคุณจะได้เห็นวันนั้น วันที่เขาต้องเงียบและคุณไม่ต้องทำอะไรเลย ความเงียบไม่ใช่ความอ่อนแอแต่มันคือการจัดลำดับว่าอะไรไม่คู่ควรกับคำตอบของเรา และเมื่อคุณฝึกใช้ศิลปะแห่งความเงียบได้ดี คุณจะเริ่มเข้าใจว่าไม่ใช่ทุกสงครามที่เราต้องลงไปลุย เพราะบางครั้งแค่คุณไม่ขยับอีกฝ่ายก็จมลงไปกับความคิดของตัวเองแล้ว ข้อ 4 กลยุทธ์เอาคืนอย่างผู้มีพลังตอบโต้แบบไม่เปลืองพลังใจ ในโลกของความสัมพันธ์ไม่ใช่ทุกการเอาคืนต้องมาในรูปของความรุนแรง การเอาคืนที่เฉียบขาดที่สุดคือการทำให้เขารู้ว่า คุณไปไกลเกินกว่าจะโดนทำร้ายซ้ำอีก และนี่คือกลยุทธ์ที่ไม่เปลืองพลังใจแต่ทรงพลังแบบเหนือชั้น 1. สร้างชีวิตให้ประสบความสำเร็จอย่างเงียบๆ ไม่มีอะไรเอาคืนได้เจ็บเท่าการที่เขาต้องเห็นคุณประสบความสำเร็จในขณะที่เขายังอยู่ที่เดิม คุณไม่ต้องประกาศไม่ต้องอธิบายแค่ให้ผลงานพูดแทนคุณ เวลาจะเปลี่ยนความเจ็บปวดเป็นแรงผลัก และเปลี่ยนแรงผลักให้กลายเป็นความสำเร็จที่เขาต้องมองด้วยตาร้อน 2. แสดงพลังโดยไม่ใช้ถ้อยคำ คุณไม่จำเป็นต้องแก้ต่างไม่ต้องล้างคำพูดใส่ร้ายสิ่งที่คุณต้องทำคือทำตัวให้สูงกว่าทุกข้อกล่าวหา หากเขาใส่ร้ายว่าคุณเป็นคนอ่อนแอ จงกลายเป็นคนมั่นคงหากเขาใส่ร้ายว่าคุณไม่ดี จงกลายเป็นคนที่ดีจนใครก็สัมผัสได้ และสิ่งนี้จะทำให้คำโกหกของเขากลายเป็นตนร้ายในสายตาคนอื่น 3. หาคนที่เห็นค่าคุณจริงๆ หนึ่งในการตอบโต้ที่เจ็บที่สุดสำหรับคนหน้าไว้หลังหลอกคือการที่คุณหายไปจากชีวิตเขาและได้ความสัมพันธ์ใหม่ ที่มีคุณภาพมากกว่า จงให้คุณค่ากับตัวเองมากพอที่จะไม่ยอมให้ใครแต่งบทให้ชีวิตคุณด้วยคำโกหก เลือกเดินไปหาคนที่เห็นคุณค่าในความเงียบความจริงใจและความนิ่งของคุณ 4. ไม่หันหลังกลับไปอธิบายอดีต คนหน้าไว้หลังหลอกมักพยายามบิดเบือนเรื่องราวแต่เมื่อคุณเลือกที่จะเดินต่อไปโดยไม่เหลียวหลัง คนอื่นจะเริ่มตั้งคำถามว่าทำไมคุณจึงนิ่งได้ขนาดนั้น และคำตอบนั้นไม่ต้องพูด คนที่มีสติจะเห็นเองว่า ใครกำลังใช้พลังชีวิตเพื่อสร้างและใครกำลังใช้พลังชีวิตเพื่อทำลาย การแก้แค้นที่ดีที่สุดไม่ใช่การทำให้เขาเจ็บแต่คือการทำให้เขาไม่มีโอกาสแม้แต่จะเข้าถึงคุณอีกเลย ข้อ 5 มองเกมให้ออกอย่าเล่นในสนามของคนคิดตื้น หนึ่งในเหตุผลที่คนที่หน้าไว้หลังหลอกทำร้ายเราได้ไม่ใช่เพราะเขาเก่งแต่เพราะเราเผลอลงไปเล่นในสนามของเขา สนามของเขาคือสนามแห่งอารมณ์ สนามแห่งคำพูดลับหลัง สนามแห่งเกมที่ไม่มีศักดิ์ศรี และเมื่อเราลงไปเล่นเราก็กลายเป็นนักแสดงในละครของเขาทันที 1 จงรู้ว่าคนบางคนแกล้งโง่เพื่อควบคุม คนหน้าไว้หลังหลอกบางคนไม่ได้โง่ เขาแค่แกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่อง เพื่อให้คุณสูญเสียความมั่นใจและเสียการควบคุมตัวเอง เมื่อคุณรู้ทันเกมนี้จงหยุดให้พลังแก่เขา ไม่ต้องอธิบายไม่ต้องชี้แจงให้เขาสับสนต่อไปในเกมที่เขาสร้างเอง 2. หยุดการเล่นเกมของเขาด้วยการไม่เล่น วิธีเดียวที่จะไม่แพ้เกมของคนแบบนี้ ไม่ใช่การเล่นให้เก่งกว่าแต่คือไม่ลงไปเล่นเลย เมื่อคุณไม่ตอบโต้ด้วยการพูดลับหลัง ไม่โต้แย้งแบบใช้อารมณ์ไม่แสดงความอ่อนแอให้เขามีชัยคุณได้ชนะโดยไม่ต้องทำลายใคร 3. เข้าใจว่าคนบางคนคือบททดสอบไม่ใช่ศัตรู คนที่หลอกลวงทำให้คุณเจ็บบางครั้งคือครูที่สอนให้คุณโต อย่ามองเขาเป็นศัตรูแต่จงมองเขาเป็นสิ่งที่มาตรวจสอบพลังใจของคุณ ถ้าคุณผ่านได้ คุณจะเข้าใจว่าชีวิตไม่ได้ต้องตอบโต้ทุกอย่าง แต่ต้องเลือกอะไรที่คู่ควรกับความสงบในใจเรา 4ถ้าคุณไม่ยกระดับตัวเองคุณจะติดอยู่ในเกมเดิม หากคุณมัวแต่ตอบโต้กับคำใส่ร้าย มัวแต่หาคำอธิบายให้คนไม่ฟัง มัวแต่พยายามพิสูจน์ตัวเองกับคนที่ไม่สนใจ คุณจะอยู่ในเกมของเขาไปตลอดชีวิต การเติบโตที่แท้จริงคือการตัดสินใจ หยุดให้ค่ากับคนที่ไม่คู่ควร เมื่อคุณมองเกมออกคุณจะไม่เสียเวลากับสนามปลอมๆอีกต่อไป ข้อ 6 เปลี่ยนแผลใจให้กลายเป็นพลังที่คนแตะต้องไม่ได้ ไม่มีใครหลุดพ้นจากการถูกหักหลังหรือเจ็บปวด แต่คนที่ยิ่งใหญ่จริงๆ ไม่ใช่คนที่ไม่เคยเจ็บ แต่คือคนที่เปลี่ยนความเจ็บให้กลายเป็นพลังที่ไม่มีใครแย่งได้ 1 อย่าปล่อยให้บาดแผลทำให้คุณกลายเป็นคนขมขื่น ความเจ็บปวดจะมีอยู่สอง แบบ แบบที่คุณแบกมันไว้แล้วมันกัดกินคุณไปเรื่อยๆ และแบบที่คุณใช้มันเป็นเชื้อไฟในการพัฒนาตัวเอง จงเลือกแบบที่สอง เพราะถ้าคุณยอมให้ความแค้นเปลี่ยนคุณให้เป็นคนอีกแบบหนึ่ง คุณก็แพ้เขาตั้งแต่ยังไม่เริ่มเอาคืน 2. เก็บพลังไว้พัฒนาชีวิตไม่ใช่เถียงกับคนผิด คุณไม่มีทางเอาชนะคนที่ไม่เคยตั้งใจจะเข้าใจคุณได้ด้วยคำอธิบาย การเถียงคือการเสียพลังแต่การนิ่งแล้วเปลี่ยนเส้นทางชีวิตให้สูงขึ้น คือการเอาคืนแบบเงียบที่เสียงดังกว่าอะไรทั้งสิ้น 3. เปลี่ยนจากการถามว่าทำไมเขาทำกับเราแบบนี้ ไปเป็นแล้วเราจะเติบโตจากเรื่องนี้ได้อย่างไร เมื่อคุณเลิกตั้งคำถามว่าทำไมเขาทำแบบนี้ และเริ่มถามว่าเราจะเปลี่ยนสิ่งนี้ให้เป็นประโยชน์กับตัวเองยังไง คุณก็เริ่มเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองอย่างแท้จริง เพราะคนที่ตอบโต้ได้เหนือชั้นที่สุด คือคนที่เปลี่ยนทุกเรื่องเลวร้ายให้กลายเป็นบันไดก้าวสู่จุดที่สูงขึ้น 4. เก็บความเงียบไว้เป็นพลังลึกลับของคุณ คนที่หักหลังคุณเขาหวังให้คุณกระโจนออกมาระเบิด เพื่อให้คุณดูแย่กว่าที่เขากล่าวหา แต่ถ้าคุณเก็บความนิ่งเก็บพลังเก็บความมุ่งมั่นไว้แล้ว ค่อยๆ สร้างบางอย่างที่เขาไม่เคยคาดฝัน เขาจะกลับไปกลัวความเงียบของคุณเอง จงกลายเป็นคนที่แม้จะเจ็บมากแค่ไหน แต่ยังเดินไปข้างหน้าได้แบบไม่ต้องขอความเห็นใจ นั่นแหละคือคนที่มีพลังที่สุดในโลก ข้อ 7 ชนะโดยไม่ต้องชนะศาสตร์ของชัยชนะที่เขาไม่รู้ว่าคุณได้ไปแล้ว หลายครั้งเราคิดว่าชัยชนะคือการล้มคู่ต่อสู้ การเอาคืนแบบดุเดือด หรือการทำให้เขาเจ็บเหมือนที่เราเจ็บ แต่ในจิตวิทยาการตอบโต้แบบเหนือชั้น ชัยชนะที่แท้จริง คือชัยชนะที่ไม่ต้องประกาศให้ใครรู้ 1 ชัยชนะที่แท้จริงคือการได้ความสงบในใจ การเอาคืนที่ดีที่สุดคือการได้ใจที่สงบ เมื่อคุณไม่ถูกลากไปผูกติดกับคำพูดลับหลัง เมื่อคุณไม่ต้องคอยระวังว่าเขาจะพูดอะไรอีก นั่นแหละคือชัยชนะเพราะไม่มีอะไรมีค่ามากกว่าความสงบในใจ 2. ชนะโดยการเปลี่ยนวิธีคิดไม่ใช่เปลี่ยนฝ่ายตรงข้าม คนที่หน้าไว้หลังหลอก หวังให้คุณกลายเป็นคนที่ตอบโต้ด้วยความเกลียดชังแต่ถ้าคุณเปลี่ยนมุมมองว่า เขาคือบททดสอบให้เราได้ฝึกความอดทนและความแข็งแกร่ง คุณก็ชนะด้วยใจเพราะคุณไม่ได้เปลี่ยนเขาแต่คุณเปลี่ยนตัวเอง 3. ชนะด้วยการสร้างชีวิตที่ดีกว่า คุณไม่ต้องสู้เพื่อพิสูจน์ว่าใครถูกใครผิด แต่จงสร้างชีวิตที่ดีขึ้นให้ตัวเอง ชีวิตที่เต็มไปด้วยคนที่รักและเห็นคุณค่า ชีวิตที่ทำให้คุณภูมิใจในตัวเองทุกวัน นั่นคือการชนะที่ยิ่งใหญ่กว่าและเป็นชัยชนะที่เขาจะไม่มีวันลบล้างได้ 4. ชนะโดยการไม่ตอบโต้ในวิธีเดิม การโต้ตอบด้วยความเกลียดชัง คือการตกลงเล่นเกมของเขา แต่ถ้าคุณเลือกที่จะตอบโต้ด้วยความเข้าใจและพลังในตัวเองนั่นคือการชนะเหนือเกมที่เขาวางไว้คุณชนะโดยไม่ต้องทำให้ใครเจ็บ แต่ทำให้ตัวเองสูงกว่าอย่างไม่อาจปฏิเสธ จงจำไว้ว่าการชนะที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ใครพูดเสียงดังกว่าแต่คือคนที่ยืนหยัดด้วยใจที่สงบและมั่นคง ข้อ 8 รวมพลังเหนือชั้นแนวทางปฏิบัติในชีวิตจริง เพื่อเอาคืนอย่างมีศักดิ์ศรี บทเรียนทั้งหมดที่ผ่านมาไม่ได้มีไว้แค่ เพื่อให้คุณรู้วิธีคิดแต่ เพื่อให้คุณใช้เป็นแนวทางปฏิบัติจริงในชีวิตประจำวันเพื่อเอาคืนแบบเหนือชั้นไม่ใช่ด้วยความแค้นแต่ด้วยพลังที่มั่นคง และศักดิ์ศรีที่ไม่ถูกแตะต้อง 1. ฝึกนิ่งและฟังให้มากขึ้น ในทุกสถานการณ์ที่เจอคนหน้าไว้หลังหลอก อย่าหลงกลกับคำพูดหรือท่าทีที่ทำให้คุณอยากโต้กลับทันที ฝึกนิ่งๆฟังและจับใจความสำคัญอย่างใจเย็น การนิ่งไม่ได้แปลว่าอ่อนแอแต่คือการควบคุมสถานการณ์และรักษาพลังของตัวเองไว้ 2. อย่าให้อารมณ์ครอบงำการตัดสินใจ เมื่อเจอการใส่ร้ายหรือการทรยศ อารมณ์โกรธอายหรือเสียใจจะทำให้คุณตัดสินใจผิดพลาด ฝึกหายใจลึกๆหยุดคิดก่อนพูดและลงมือ และพยายามมองสถานการณ์ด้วยความเป็นกลาง 3. สร้างวงคนรอบตัวที่เชื่อถือได้ คนหน้าไว้หลังหลอกมักใช้กลยุทธ์แยกเราออกจากคนที่รักและเชื่อใจเรา การมีวงคนที่ซื่อสัตย์เข้าใจและพร้อมสนับสนุนจะช่วยให้คุณมั่นคงในทุกสถานการณ์ เลือกคบคนที่ส่งเสริมคุณและอย่ากลัวที่จะตั้งขอบเขตเพื่อปกป้องตัวเอง 4. เน้นการพัฒนาตัวเองแบบยั่งยืน การเอาคืนที่แท้จริงคือการทำให้ตัวเองเก่งขึ้นในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ทักษะหรือจิตใจ เมื่อคุณพัฒนาตัวเองจนคนอื่นไม่สามารถทำร้ายคุณได้อีกนั่นคือการเอาคืนที่เหนือชั้นที่สุด 5. ใช้ความเงียบเป็นอาวุธลับ อย่ารีบตอบโต้ทุกคำพูดลับหลัง หรือการกระทำที่ไม่ดี ให้ความเงียบพูดแทนในหลายสถานการณ์ ความเงียบทำให้ฝ่ายตรงข้ามสับสน และเป็นการแสดงออกถึงความมั่นคงในตัวเองอย่างชัดเจน 6. ตั้งเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจนและเดินไปตามทางนั้น เมื่อชีวิตคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจน คุณจะไม่เสียเวลากับเรื่องที่ไร้ค่า ตั้งใจทำในสิ่งที่ทำให้คุณเติบโต และมีความสุขจริงๆ และปล่อยวางเรื่องที่ทำให้คุณถอยหลัง 7. อย่าลืมดูแลสุขภาพใจและกาย การตอบโต้คนหน้าไว้หลังหลอกไม่ใช่แค่เรื่องจิตใจแต่รวมถึงสุขภาพกายด้วย ฝึกออกกำลังกายทำสมาธิพักผ่อนให้เพียงพอ และดูแลตัวเองในทุกมิติ เมื่อคุณแข็งแรงทั้งใจและกาย ไม่มีใครสามารถทำร้ายคุณได้ง่ายๆ เอาคืนแบบเหนือชั้นคือการใช้ชีวิตที่ดีที่สุดในแบบของคุณเอง โดยไม่ต้องลดค่าตัวเอง ลงเพื่อคนที่ไม่คู่ควร สุดท้ายแล้วจิตวิทยาการเอาคืนแบบเหนือชั้นกับคนที่หน้าไว้หลังหลอกไม่ใช่เรื่องของการใช้กำลังหรือคำพูดรุนแรงแต่คือการรู้ทันเกม รู้จักรักษาพลังใจและรู้จักเปลี่ยนความเจ็บให้กลายเป็นแรงผลักดันที่ยิ่งใหญ่ การเอาคืนที่แท้จริง คือการชนะด้วยศักดิ์ศรีและความสงบในใจ ขอให้บทความนี้เป็นเพื่อนคู่คิดและแนวทางที่ช่วยให้คุณเดินผ่านทุกอุปสรรคด้วยความแข็งแกร่งและมั่นใจ ข้อ 9 จิตวิทยาการสร้างทีมที่ป้องกันคนลอบกัดในอนาคต ในโลกของการทำงานและการใช้ชีวิตรวมกับผู้อื่น ทีมคือกุญแจสำคัญที่จะทำให้เราก้าวหน้าและประสบความสำเร็จได้อย่างยั่งยืน แต่ทีมที่แข็งแรงไม่ได้เกิดขึ้นเองโดยบังเอิญ ต้องผ่านการสร้างและบริหารอย่างมีจิตวิทยาเพื่อป้องกันปัญหาคนที่หน้าไว้หลังหลอกหรือคนลอบกัด ที่จะทำลายบรรยากาศและความสัมพันธ์ในทีม 1. เข้าใจธรรมชาติของคนลอบกัด ก่อนจะสร้างทีมที่แข็งแรงเราต้องเข้าใจธรรมชาติของคนที่หน้าไว้หลังหลอกก่อน คนลอบกัดมักมีความต้องการบางอย่างที่ไม่ได้รับการตอบสนอง หรือรู้สึกไม่มั่นคงในตำแหน่งหรือความสัมพันธ์ เขาเลือกใช้วิธีการลอบกัดเพื่อพยายามควบคุมสถานการณ์หรือแก้ไขปัญหาในแบบของเขาเอง ซึ่งไม่ซื่อตรงและส่งผลเสียในระยะยาว 2. การสร้างวัฒนธรรมทีมที่เปิดใจและซื่อสัตย์ ทีมที่ดีต้องมีวัฒนธรรมความไว้วางใจที่แข็งแรง เปิดโอกาสให้สมาชิกทุกคนพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมา ไม่มีที่สำหรับการพูดลับหลังหรือการเอาเปรียบกัน เมื่อทีมมีความโปร่งใสคนลอบกัดจะไม่มีที่ยืน เพราะทุกเรื่องจะถูกตรวจสอบและแก้ไขอย่างรวดเร็ว 3. การตั้งกฎเกณฑ์และบทลงโทษที่ชัดเจน ทีมที่มีขอบเขตและกติกาชัดเจน จะช่วยลดพฤติกรรมลอบกัดได้มาก เพราะสมาชิกทุกคนรู้ว่าการกระทำที่ไม่เหมาะสม จะได้รับผลตอบแทนอย่างไร ทั้งนี้การลงโทษต้องเป็นไปอย่างยุติธรรม และไม่ใช้อารมณ์เพื่อสร้างบรรยากาศที่มั่นคงและปลอดภัยสำหรับทุกคน 4. การเลือกสมาชิกทีมที่เหมาะสมและเสริมจุดแข็งกัน การสร้างทีมเริ่มต้นจากการคัดเลือกคนที่มีทัศนคติและค่านิยมที่สอดคล้องกัน และยังต้องรู้จักใช้จุดแข็งของแต่ละคนให้เหมาะสม คนที่มีความคิดลึกซึ้งแต่ไม่ชอบเผชิญหน้าอาจถูกมอบหมายบทบาท ให้ทำงานเบื้องหลังที่สร้างประโยชน์สูงสุด 5. การพัฒนาทักษะการสื่อสารและความเข้าใจกันในทีม การสื่อสารที่ดีคือหัวใจของทีมที่แข็งแรง โดยเฉพาะการฟังอย่างตั้งใจและไม่ตัดสินทันที ทำให้ทุกคนรู้สึกว่าได้รับการยอมรับและเข้าใจ จะช่วยลดปัญหาความเข้าใจผิดที่เป็นต้นเหตุของการลอบกัด 6. การสร้างผู้นำที่มีวิสัยทัศน์และความเป็นกลาง ผู้นำที่ดีต้องสามารถมองเห็นและจัดการกับปัญหาในทีมได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ลำเอียง และใช้ความยุติธรรมเป็นหลัก สร้างบรรยากาศที่สมาชิกเชื่อใจและกล้าพูดความจริง เพื่อป้องกันปัญหาคนหน้าไว้หลังหลอกลุกลามจนยากแก้ไข การสร้างทีมที่แข็งแรงและป้องกันคนลอบกัดไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ถ้าเข้าใจธรรมชาติคนมีวัฒนธรรมที่เปิดใจและซื่อสัตย์ ตั้งกฎเกณฑ์ที่ชัดเจนเลือกคนที่เหมาะสม พัฒนาการสื่อสารที่ดีและมีผู้นำที่ยุติธรรม ทีมของคุณจะกลายเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่ไม่มีที่ให้คนหน้าไว้หลังหลอกได้ยืนหยัด ข้อ 10 ศิลปะแห่งชัยชนะเงียบคนที่รอดคือต้องนิ่งแต่เฉียบคม ในโลกที่เต็มไปด้วยคนหน้าไว้หลังหลอก การตอบโต้ด้วยความโกรธหรือเสียงดังอาจทำให้เราสูญเสียความน่าเชื่อถือ และตำแหน่งของตัวเอง ชัยชนะเงียบคือศิลปะที่ผู้รอบรู้ใช้เพื่อเอาชนะ โดยไม่ต้องแสดงความโกรธหรือความรุนแรงออกมา 1. ทำไมต้องเป็นชัยชนะเงียบ คนที่เสียงดังมักจะดูเหมือนมีอำนาจชั่วคราว แต่ในระยะยาวมักถูกมองว่าอ่อนแอและควบคุมไม่ได้ ในทางกลับกันการนิ่งเฉยแต่มีความตั้งใจชัดเจน ทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถคาดเดาหรือจับผิด เราได้ชัยชนะที่แท้จริงคือการควบคุมสถานการณ์โดยไม่เสียศักดิ์ศรี 2. การฝึกนิ่งในสถานการณ์ที่ตึงเครียด นิ่งไม่ได้หมายความว่าอ่อนแอ แต่เป็นการควบคุมอารมณ์อย่างมีสติ การฝึกหายใจลึกๆ และตั้งสติในช่วงวิกฤตจะช่วยให้ตัดสินใจได้ดีขึ้น และไม่ตกหลุมพรางของฝ่ายตรงข้าม 3. ความเฉียบคมทางความคิดอาวุธลับของชัยชนะเงียบ การตั้งคำถามอย่างชาญฉลาด การใช้เหตุผลและหลักฐานมากกว่าอารมณ์ คือวิธีที่ทำให้เราเหนือกว่าคนที่พยายามใช้ความรู้สึกบิดเบือนความจริง คนที่เฉียบคมจะรู้จังหวะที่ควรพูดและควรเงียบเพื่อสร้างผลลัพธ์ที่ดีที่สุด 4. การเลือกเวลาที่เหมาะสมในการตอบโต้ ไม่ใช่ทุกครั้งที่ต้องตอบโต้ การเลือกเวลาและสถานที่ที่เหมาะสม เพื่อให้คำตอบของเราเกิดผลสูงสุด เช่นการรอให้สถานการณ์สงบก่อนแล้ว ค่อยชี้แจงอย่างมีหลักฐาน จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่มีทางตอบโต้ได้ง่ายๆ 5. สร้างภาพลักษณ์ของความน่าเชื่อถือและมั่นคง คนที่นิ่งแต่มั่นคงจะได้รับความเคารพและไว้วางใจ ซึ่งเป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุดต่อคำพูดหรือการกระทำที่ลอบกัด ภาพลักษณ์นี้เกิดจากการรักษาคำพูดการทำงานหนัก และการไม่ทำตัวเกินหน้าเกินตาใคร 6. การใช้ชัยชนะเงียบในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานครอบครัวหรือมิตรภาพ การนิ่งเฉยแต่มีความเฉียบคมจะช่วยให้เราสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและป้องกันตัวเองจากการถูกเล่นงานโดยคนหน้าไว้หลังหลอก ศิลปะแห่งชัยชนะเงียบคือการควบคุมตัวเอง การคิดอย่างรอบคอบและการเลือกตอบโต้ในเวลาที่เหมาะสม ซึ่งทำให้เรารอดพ้นจากการถูกทำร้ายทางจิตใจ และยังคงรักษาศักดิ์ศรีของตัวเองได้อย่างแท้จริง สุดท้ายแล้วในโลกของคนหน้าไว้หลังหลอกผู้ชนะไม่จำเป็นต้องเสียงดัง โลกแห่งความสัมพันธ์และสังคมที่เราอยู่เต็มไปด้วยความซับซ้อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนที่หน้าไว้หลังหลอก ซึ่งเป็นภัยเงียบที่คอยทำลายความไว้วางใจ และบั่นทอนจิตใจของเราอยู่เสมอ แต่บทความนี้ได้ชี้ให้เห็นว่าการตอบโต้ด้วยความรุนแรง หรือการเผชิญหน้าอย่างดุเดือด ไม่ได้ทำให้เราเป็นผู้ชนะที่แท้จริง หากแต่การรู้จักนิ่ง ตั้งสติ และใช้จิตวิทยาเหนือชั้น ในการจัดการกับสถานการณ์ต่างๆต่างหากคือหนทางสู่ชัยชนะที่ยั่งยืน 1. รู้จักตัวเองคือก้าวแรกของชัยชนะ การเข้าใจความรู้สึกและธรรมชาติของตนเอง รู้ว่าเมื่อไหร่ควรนิ่ง และเมื่อไหร่ควรแสดงออก จะช่วยให้เราไม่ตกเป็นเหยื่อของคำพูดหรือการกระทำที่ทำร้ายจิตใจ 2. สร้างเกราะใจด้วยความมั่นคงและความโปร่งใส ยิ่งเราโปร่งใสในความคิดและการกระทำ ยิ่งสร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวเองและทีม เป็นเกราะป้องกันที่แข็งแรงจากคนที่คิดไม่ดี 3. ใช้ความรู้และความเฉียบคมมากกว่าอารมณ์ ตอบโต้ด้วยหลักฐานและเหตุผล เป็นวิธีที่ทำให้เราเหนือกว่าคนที่ใช้ความรู้สึกบิดเบือน และยังคงรักษาศักดิ์ศรีของตนเองไว้ได้อย่างสมบูรณ์ 4. การสร้างทีมที่เข้มแข็งคือการป้องกันภัยรอบตัว เมื่อทีมมีความไว้วางใจและมีผู้นำที่ยุติธรรม ปัญหาคนหน้าไว้หลังหลอกก็จะลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด 5. ชัยชนะที่แท้จริงคือชัยชนะที่ไม่ต้องเสียงดัง ในที่สุดแล้วผู้ชนะที่แท้จริงในโลกนี้ คือคนที่รู้จักใช้ศิลปะแห่งชัยชนะเงียบ ที่นิ่งแต่เฉียบคมที่รู้จังหวะที่จะพูดและนิ่ง และที่สำคัญคือรอดพ้นจากการถูกทำร้ายทางใจ โดยไม่เสียศักดิ์ศรี โลกจะเต็มไปด้วยคนหน้าไว้หลังหลอกเสมอ แต่เราสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นเหยื่อหรือผู้ที่ควบคุมเกมนี้ได้ด้วยการรู้จักตนเอง ใช้จิตวิทยาอย่างชาญฉลาด และรักษาความสงบ ในทุกสถานการณ์และนี่คือกุญแจสู่ความสำเร็จและความสุขที่แท้จริงในชีวิต ถ้าชอบเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ